สวัสดีค่ะโบค่ะ
สวัสดีครับ
พลอยค่ะ
ก๊อฟครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับผลิตภัณฑ์นะคะของถนนไดโนโรดหรือว่าตำบลนนทบุรีนั่นเองค่ะซึ่งเอ่อผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะนั่นก็คือไดโนหอมนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณแม่นั่นเองค่ะเดี๋ยวคุณแม่แนะนำตัวสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ เอ่อ ชื่อจิดาภา คุรุรักษ์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะคุณแม่คะทำไมถึงเกิดผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ขึ้นมาคะ
อ่า ตอนแรกอะ ททท. นะคะ เขาลงมาแล้วก็เขามาฝึกอาชีพให้กับชุมชน
ครับ
เนาะ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว
ครับ
ทีนี้ อ่า คุณแม่เนี่ยเป็นครูอยู่ที่โรงเรียน
อ่า
พอดีภายในชุมชนเขาไม่มีบุคลากรเพียงพอ
ค่ะ
ครับผม
อ่า เขาก็เลยบอกว่าให้คุณแม่เนี่ยมาดูสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ก็เลยลองมาดู
อืม
แต่ทีนี้ตอนแรกที่เขาทำอะมันคือเข็มกลัด
อืมค่ะ
ซึ่งมันข้างในเป็น
ค่ะ
อ่า เป็นใยสังเคราะห์อะไรประมาณนี้
ครับ
อ๋อค่ะ
ก็เลยบอกว่าคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไร เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสมุนไพรที่ได้จากท้องถิ่นนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับ อ่า สมุนไพรของเราเอง แล้วก็มีรายได้ในชุมชนกัน
อ
ค่ะ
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 ืม
แล้วเออสมุนไพรเงี้ยค่ะคุณแม่คือคุณแม่เป็นคนปลูกเองหรือว่าแต่ละบ้านเนี่ยเป็นคนปลูกแล้วก็นำมารวมกันหรือว่ายังไงคะ
คุณยายที่บ้านค่ะ
อืม
ปลูกไว้ แล้วทีนี้ก็เลยเอาลองเอาสมุนไพรที่บ้านตัวเองนั่นแหละมาก็จะมีว่านไพลอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ขมิ้น
ครับ
ลองมาทำดู แล้วนี้ อ่า พอทำแล้วก็มีออเดอร์ใช่ไหมคะ ก็เลยให้ อ่า โรงเรียนโฮมสุข โรงเรียนผู้สูงอายุนะคะ
ครับ
เขาทำมาส่งเรา เพราะว่า
อืม
อ่า คนที่มีอายุนะคะ คนแก่เขาจะรู้เรื่องสมุนไพรดี เขาก็เลยรู้ว่ามีอะไรมีประโยชน์ต่อร่างกายเรามั่ง
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยได้ตรงนี้มา แล้วก็สร้างรายได้ให้กับ
อ๋อ
อ่า คนในชุมชนด้วยค่ะ
ถือว่ามีส่วนร่วมร่วมกันนะคะแม่
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมให้คุณแม่บอกส่วนผสมด้านในคร่าวๆครับคุณแม่ว่ามีอะไรบ้างในใน
ว่ามีอะไรบ้าง
อ่า
อ่า ในไดโนหอมของเรา
ค่ะ ก็จะมีค่ะ นี่ค่ะ แบบ อ่ามี
อ่าคุณแม่มีเตรียมเป็นเซตมาให้ดูเลยนะครับ
ค่ะมี อ่า ใบเตยหอมนะคะ ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด ที่เราสามารถหาที่บ้านได้
ครับ
ค่ะ
ดอกปีบอย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะ
อ๋อ
จะมีประโยชน์สำหรับทางเดินลมหายใจ
ครับ
พวกที่เป็น อ่า ไอ้อะไรนะ เกี่ยวกับลมหายใจนะคะ
ภูมิแพ
ระบบทางเดินหาย้ใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ทางเดินหายใจ ใช่เขาจะใช้ดูดเหมือนยาเส้นนะคะ
อ่
อ่า
อ่าอันนี้เราก็นำมาใช้ได้
า
แล้วก็ดอก อ่า ลีลาวดีที่มีทั่วไป ดอกดาวเรืองนี้ค่ะ พวกนี้ อ่า ขมิ้น มีขมิ้น มีว่านไพล อะไรพวกนี้ก็จะปรับสมดุลในร่างกายของเรา
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์
อ่า ครับ
ต้านอนุมูลอิสระของมะเร็งด้วยเนี่ยค่ะ
ครับ ไม่ใช่เพียงแค่ให้กลิ่นหอมอย่างเดียวก็ยัง
ใช่ค่ะ
มีประโยชน์ด้วย
มีประโยชน์ในการบรรเทาอาการป่วยต่างๆในร่างกายได้อีกด้วยนะครับคุณแม่ผมเห็นทางด้านหน้านี้ไม่ได้มีเพียงแค่มีรูปประคบด้วยใช่ไหมครับคุณแม่อัน
ค่ะ
เราต่อยอดมาเป็นลูกประคบด้วยค่ะ
นี้ อ๋
เพราะว่าคิดว่า
อ
อ่า ในอนาคตว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมา แล้วก็มาดูก็จะมี อ่า การนวดประคบ
ครับ
ให้แก้ปวดเมื่อยอะค่ะ
อื
ค่ะ
อันนี้คิด
ม
อ่าจะต่อยอด
คิดเผื่อ
ต่อยอดออกมาจาก
อาค่ะ
ค่ะ
ไดโนหอมอีกทีหนึ่ง
ใช่
ค่ะ แล้วอันนี้คืออะไรคะคุณแม่
อันนี้คือ อ่า การแปรรูปผ้า
ครับ
อืมค่ะ
อย่างผ้าที่เราทำไอ้เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเศษผ้าลายแพรวา
อ๋อ
เศษ
อ๋อ
ค่ะ
ผ้าที่เราทำจากตรงเนี้ยแล้วก็ทำแมสตัวเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เราก็เอามาทำผ้านี่
อ
ถือเป็นการ
เป็น
ืม
แบบใช้ผ้าให้ครบทุกส่วนไม่ทิ้งเนาะแม่
ใช่ค่ะ ลดโลกร้อนด้วยตอน
ค่ะ
ใช่ครับ
นี้ใช่ค่ะ <chuckles>
แล้วก็ผมเห็นมีลายปักด้วยครับคุณแม่อันนี้ปักมือใช่ไหมครับ?
อันนี้ ใช่ค่ะ ปักมือแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
เราก็จะให้นักท่องเที่ยว
วาดลวดลาย
วาดลวดลายที่ตัวเองชอบ
ครับ
ค่ะ
แต่มันก็คือเอกลักษณ์คือไดโนเสาร์
ครับ
ค่ะ
เราจะเน้นเรื่องไดโนเสาร์ เพราะว่าเราเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มี อ่าซากดึกดำบรรพ์
ครับ
ใช่ไหมคะ ทีนี้ก็เด็ก
ครับ
ๆ ก็ชอบนะคะ
ครับ
แต่ว่าเราจะมีหลักสูตรรัด คือถ้าเกิดเขามาเวลาเขาไม่พอหรอกค่ะ
ครับ
เราก็จะทำให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ให้เขาแค่ยัด
อ๋
ตรงนี้
อ๋อ
อ
ค่ะ แล้วก็มาเย็บรอบนอกเฉย
แบบนี้ใช่ไหมคะคุณแม่
ๆ ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นการต่อยอด ส อ่า ให้นักเรียนที่โรงเรียนทำ
อืมค่ะ
ผมขออนุญาตดูหน่อย
ค่ะ
คือเหมือนแบบว่า ก็ให้นักท่องเที่ยวถึงจะไม่ได้ปัก แต่ก็ยังมี gimmick ในการให้นักท่องเที่ยวลงมือทำโดย
ค่ะ
ได้เย็บ
การนำ
ใช่ค่ะ ได้เย็บ
เย็บขอบ เอานำมาใส่
อา
สมุนไพรมา
แล้วก็เย็บ
แล้วก็เย็บขอบ
ใส่
อ่า
ค่ะแล้วก็เอาสมุนไพรใส่
ค่ะ
สมุนไพรเนี่ยเราจะอบ อบการบูรกับพิมเสนนะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไม่อบเนี่ย มันจะกลิ่นแรง แล้วก็ทำให้
อา
อ่า ระบบทางเดินหายใจใช่
อ๋อรบกวน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นต้องอบไว้
แทนที่จะเป็นบำบำบัด ก็เป็นการรบกวนแทน
ค่ะ
ใช่
ถ้าอบไว้แล้วมันจะเป็นกลิ่น
ค่ะ
กลิ่นแบบนุ่ม ๆ อะค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะมัน
ค่ะ
ค่ะแล้วแต่สินค้าแต่ละตัวค่ะคุณแม่มีราคายังไงบ้างคะ
อ่า สำหรับไดโนหอมก็ เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ
อา ราคาเท่า
ค่ะ เท่า
อืม
เท่า
กันเลยค่ะกับพวงกุญแจ
ครับ
อืม
ครับผม
แล้วก็เรา ถ้าจะทำให้นักท่องเที่ยวทำเองก็เหลือ หกสิบ บาท
เท่ากัน
และเขาก็ได้ไปด้วย
เท่ากัน
ครับ
ค่ะ เหมือนกัน
อันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าตอบโจทย์กับทุกวัยเนาะ อย่างอาจจะมีนักศึกษามาทัศนศึกษา
ค่ะ
หรือมาดูงานก็สามารถซื้อกลับไปได้ เพราะราคาของฝากของเราไม่แพงจนเกินไป
ค่ะ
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 ครับเพื่อตอบโจทย์
ค่ะเดี๋ยวไงคุณแม่นะคะฝากถึงเอ่อนักท่องเที่ยวนะคะที่ต้องการเดินทางมาเที่ยวสหัสขันธ์เนี่ยว่ามีเส้นทางหรือว่าผลิตภัณฑ์ใดบ้างที่ต้องซื้อต้องเที่ยวนะคะแสดงว่าเป็นการเดินทางมาถึงตำบลนนบุรีอำเภอสหัสขันธ์ของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ สำหรับ อ่า นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชม อ่า สิ่งต่าง ๆ ที่อยู่ในอำเภอของเรา
ค่ะ
ครับผม
คือเรามีครบค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีภูเขา มีน้ำ
ใช่ครับ
มีพิพิธภัณฑ์
ครับ
ค่ะ
ที่มีซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์ที่
ครับ
คิดว่าสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วถ้าได้ไดโนเสาร์ไปด้วย คือทำ อ่า คิดว่ามาถึงแล้วเนี่ย
ครับ
มันต้องมีอะไรที่แบบเกี่ยวกับไดโนเสาร์ติดไม้ติดมือไปด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถึงจะมาถึงบ้านเรานะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็อยากเชิญชวนให้มาเที่ยวที่บ้านเรา
ครับ
เพราะว่ามีที่นี่ครบทุกอย่างค่ะ
ครับ
ค่ะ มีถนนสายบุญด้วยเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่เราได้ไปมาเนาะพี่โบพี่พลอยเราก็ไม่ได้มาแค่ตรงนี้ที่เดียวเราก็ได้ไปที่ที่อื่นมาด้วยเราเห็นความพร้อมของตำบลนนทบุรีพร้อมมากครับที่จะรับนักท่องเที่ยวผมถามความรู้สึกพี่พลอยก่อนเลยแล้วเดี๋ยวผมถามพี่โบถามพี่พลอยก่อนกับผลิตภัณฑ์ที่เรามานั่งสัมภาษณ์พี่
ค่ะ อา ค่ะ
ค่ะ
พลอยรู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกว่าดีมากอะค่ะแม้ที่มีการแบบว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพราะว่าคนแก่ส่วนใหญ่อะเขาจะไม่ไม่ชอบอยู่นิ่งอยู่กับที่อะค่ะคุณแม่
ใช่ครับ
อย่างเช่นคุณยายหนูเขาก็จะไม่อยู่กับที่เขาก็ทำอะไรไปทั่วของเขาหนูว่าเป็นเป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะที่มีการแบบว่าได้ทำอะไรร่วมๆกันแล้วก็มีแบบรายได้เข้ากระเป๋ามีเงินซื้อขนมให้ลูกให้หลานทานอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่โบล่ะครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เกิดประโยชน์แล้วก็สามารถช่วยบรรเทาอาการนู่นนี่นั่นสามารถเห็นประโยชน์ได้จริงแล้วก็สามารถเอ่อเป็นการปักอย่างงี้ก็สามารถฝึกสมาธิฝึกจิตใจให้เย็นลงหรือเราก็มานั่งคุยกันสบายๆเป็นการนั่งทำผลิตภัณฑ์แบบชิลๆคุยกับคุณแม่คุยกับคนในท้องถิ่นหรือว่าชมบรรยากาศในท้องถิ่นก็รู้สึกแบบว่ามันก็ครบเหมือนที่คุณแม่บอกจริงๆเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ ใช่ แต่สำหรับผมนะครับผมผมคิดว่าทำมาจากใจครับทุกอย่างที่ทำมาจากใจเราจะออกมันจะแสแสดงให้เห็นผ่านผลิตภัณฑ์หรือว่าผ่านอ่าการใส่ใจในการทำผลิตภัณฑ์เนี่ยครับทำจากใจมันก็จะได้ออกมาแบบจากใจครับผมอ่าเห็นไหมครับอันนี้นั่งคุยกันแป๊บเดียวเองนี่เห็นไหมคุณแม่ครึ่งตัวแล้วอีกนิดเดียวก็จะ
อืม จะเสร็จแล้ว
ใช
เสร็จแล้วค่รับผม
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะที่มาเอ่อนั่งคุยกับพวกเรานะคะแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับไดโนหอมของพวกเราด้วยค่ะค่ะแล้ววันนี้นะคะพวกเรานะคะทั้งสามคนแล้วก็รวมถึงคุณแม่นะคะก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ